ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ้านใหม่ของเราตอนนี้สร้างไปฮอดไสละแล้วก็จะเอาแบบบ้านให้ทุกคนเบิ่งส่วนแบบของเราจะไปทางนั้นทุกคน แต่ว่าทางบ้านบ้านใหม่เขาจะมาทางนี้
โค้งมาทางนี้ทุกคน
ยังเป็นธรรมชาติอยู่บ้านๆอยู่ทุกคนฮอดแล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน คุ้มห้องน้ำเขาก็ขุดเรียบร้อยแล้วพอซาโซ่เป็นนายสร้างนะเป็นนายสร้างมรดก
สร้าง
ซึ่งว่าเดี๋ยวแบบบ้านทุกคนเราจะขึ้นมาเบิ่งเลย นะสามสองหนึ่งนี่คือแบบบ้านของเรา
สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
วันนี้ไอ้คุณสิมายัง
ที่พาไปยัง
พาไปยัง
เหือนไหม
บ้านใหม่
บ้านใหม่
อยู่ไสบ้านใหม่ไอ้คุณ อยู่ปูนโอเคนะทุกคนวันนี้น้องแทนคุณกับคุณพ่อคุณแม่จะพาทุกคนไปเบิ่งบ้านใหม่ของพวกเขาทุกคนว่าตอนนี้สร้างไปฮอดไสแล้วและพิเศษก็คือมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งแบบบ้านของเรา ที่ว่าเราจะสร้างกันนะทุกคนเป็นแบบบ้านสวยงามสำได้กันรอท่าติดตามทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านหลังเก่าอยู่นะประมาณนี้ อ่ะทุกคนไปไปเลยบ่
ไปเลยไปเขาจะบอกอ่า
ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะบอก
ทางไปอีกทุกคนว่ามันไกลกับบ้านเก่าของฉันได้ตาม
แมน แมนทางที่ว่าเราจะพาไปเป็นแบบใดนะทุกคน อ่ะทุกคนนี่ก็เบิ่ง สภาพบ้านเก่าเขาก่อน <laughs> บ้านเราอยู่ปัจจุบันก่อนจะไปเบิ่งบ้านใหม่ เนาะไอ้คุณ อ่าอยู่ในท่ากันได้ว่าย่างไปเถอะ นี่ทุกคนให้ทุกคนได้เบิ่งละเอียดตึมมาหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นห้องนอนของเราทุกคน ห้องนอนเล็กๆนะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนี่ยก็จะเป็นแบบครึมๆทุกคน
อืม
<laughs> น้องได้คุณเห็นยังได้ของเล่นใหม่อีกละ
โถโถกองด้วย
นะ คุณเล่นยังนี่
นี่เนี่ย
นุ่มๆเป็นวะ นี่บรรยากาศโดยรอบทุกคน
มาจับ
จับลูกได้เด้อรถมาเด้อเขาแคมได้ไหม
เข้าแคมป์เข้าแคมป์เข้า
นั่นก็เป็นแม่น้ำโขงนะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ครึมๆนิดนึงทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเบื้องล่างบานเต็มนิดนึงก่อนนะ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายดนละ
ไป
เดี๋ยวซาโซ่กับน้องแทนคุณโยนผ้า ไปทุกคนเบิ่ง ล่างบานอยู่แม่น้ำโขงว่ะช่วงฤดูฝนนี่มันเป็นแบบใดมาเข้ามาเลย หลังบ้านของเฮา <laughs> อาหารแรงมื้อนี้ เขาตากเขาปิ้งปลาปลาน้ำคลองอ่ะ ปลาน้ำคลองทุกคนมื้อนี้ก็กินอาหารแบบบ้านๆนี่ อันนี้เป็นปลาปลาเผาอันนี้มัน บ้านว่าพิมพ์เอิ้นปลาปลาปีกทุกคนปลาปีกแล้วก็ปลาปากน้อย
ปีกเรื่อง มาปีกปลาหมา
ปลามาง ตัวนี้มันยาวๆเป็นปลาเผาอ่ะ ปลาเป็นน้ำคลองสดๆทุกคนแต่ว่าบ่ได้ห้าได้ซื้อเอานี่ <laughs> ซื้อน้ำพี่น้องนี่อันนี้มันปลาปลาปากแล้วก็ปลามาง ปลาใหม่ๆสดๆทุกคน มันเยิ้มๆ ช่วงตอนยามแลงก็ จะแบบ <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนครึมๆพอฝนตกห้ากระเสาเนี่ย อยู่แม่น้ำโขง ข้างนั้นก็จะเป็นอันนั่นแหละทุกคน เรือท่องเที่ยวพูดไกลๆเรือท่องเที่ยวจะล่องมาตอนยามแลง อ่ะประมาณนั้นทุกคนไป ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง บ้านใหม่ของเราตอนนี้สร้างไปฮอดไสละแล้วก็จะเอาแบบบ้านให้ทุกคนเบิ่งว่าจะสวยงามส่ำใดแบบบ้านใหม่ของเราทุกคนไป ไป Let's go
ก็เลย
ไปกันเลยคุณขึ้นข้างล่างก่อนเด้อ
ไปไม่อุ้มขึ้นเด้อ
ไปทุกคนเอาเอามอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกันเลย ไป ไปแล้วปะ
ไป โอ้
อาโซกจับ ไปทุกคน
นี่นะทุกคนอาจจะขึ้นหอมตัวถึงนี่
ไปได้สองทาง
แม่นแม่
ตัวนี้เป็นทางในบ้านของเราหลังเก่าตัวนี้ หลังปัจจุบันนี่แหละ
โอ้ไม่ต้องเก่า
ขี่รถไปก็ประมาณสองนาที ว่าน่าจะหอดประมาณนั้นแหละประมาณสองนาที
ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเก่าของเจ้าฮู้ทางนี้มันทางคือส่วนค่ะ
แอนส่วนแบ
ส่วนแบบ
นี
ใช่บ่พิมพ์ส่วน่แบบที่ให้
ส่วนแบของเราจะไปทางนั้นทุกคน นี่ลงไปทางนี้เลยแต่ว่าจะอยู่ติดริมแม่น้ำโขงนี่อันนี้ก็แม่น้ำโขง
โอ้ตอนนี้ก็วิวสวยค่ะแม่ทุกคน
นี่ส่วนแบจะไปทางนี้ส่วนส่วนแบจะไปทางนี้
แม่น
แต่ว่าทางบ้านบ้านไม้เขาจะมาทางนี้
โค้งมาทางนี้ทุกคน
ยังเป็นธรรมชาติอยู่บ้านๆอยู่ทุกคน นะ ขี่รถมาแป๊บเดียว ทางก็ค่อนข้างจะทุรักทุเลนิดหน่อยกับบรรยากาศแบบบ้านๆแหละทุกคนนะ น่าจะเหมือนกับทางภาคอีสานของบ้าน เอฟ ซี นี่ ลงไปนี่ก็จะเป็นโรงเรียนทุกคนโรงเรียนประถม โรงเรียนอยู่บ้านนะ นี่ทางมาบ้านเขาจะมาทางนี้
ทางจะโค้งมาทางนี้
นั่นแล้วไป บรรยากาศก็แบบเย็นสบายเย็นสบายพอฝนตกห้ากระเสาทุกคน นะ ฝนตกหากระเสา
เอือเอือ
จับกองดีๆเด้อซาโซนี่แล้วก็จะเข้ามานี่ทุกคนค่อนข้างจะแบบ
หอมนี่เลยทุกคน
ซิกแซกซิกแซกนิดนึงนี่นี่แหละทางเข้าบ้านใหม่ของเรา ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล
บ่ได้เป็นภาพ้สปีดละติแล้วอย่าลืมกดคืนมาเลยเด้อบ่พิม
ว <laughs> เดี๋ยววิดีโอจะเสียมา
แม่น
<laughs> นี่ฮอตแล้วทุกคน่
นี
อ่ะจอดรถก่อนอ่ะจอดรถพาน้องเทนคุณลงฮอตแล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เอาเนี่ย
ยังสร้างบ่เสร็จคือ
ยังสร้างยัง ยังสร้างไม่เสร็จเที่ยตามพิมพ์
นี่แห่หินหรือว่าแห่ที่ว่าเราใส่ไปก็เกือบหมดรถแล้วทุกคนกับทรายนะทรายก็เกือบหมดละนี่ยังบ่ทันเป็นโฮปเป็นห้างเด้อ <laughs> ยังเป็นเศร้าอยู่ทุกคนน่าก็สร้างเศร้าขึ้นประมาณนี้เศร้าก็ถือว่าแล้วหมดแล้วทั้งหมดก็มีหกเศร้า
หกเศร้าว่าเพียง
หกเศร้านี่
อืม
อันนี้ก็เอิ้นว่าเศร้าปอกหรือว่าแบบเศร้าเศร้าสั้นก่อนทุกคนเขาจะเทคานเทคานใส่จองห้ากันเลยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นอันห้องน้ำคุ้มห้องน้ำทุกคน
เป็นห้องน้ำ
คุ้มห้องน้ำเขาก็ขุดเรียบร้อยแล้วประมาณสามเมตรเลิกเลิกเมียเขาก็เทหมดแล้วทุกคนเทพื้นหมดแล้วมันก็เป็นเศร้านะนี่ก็ถือว่าอย่างใดอย่างห้าก็ขึ้นเศร้าทุกคนมันก็น่าจะเป็นบรรยากาศทางหน้าบ้านนะทุกคนมัน
น่ารักเขาเริ่มสร้างมันนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งอะบอกบอก
สร้างมาก็แม่นสร้างมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่นแม่น
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ทุกคนนี่เด้อหน้าบ้านของเรา
อืม
ใครได้แต่ว่าเราเราบ่ได้จ้างสร้างทุกคนก็คือพ่อตาเนาะ
แม่นเขาเศร้าโซ่เป็นสร้าง
พ่อ พ่อซาโซเป็นนายสร้างนะเป็นนายสร้างมรดกเป็นนายสร้างมรดกที่ว่าสร้างบ้านอยู่แล้วก็เลยว่าเราบ่ได้จ้างสร้างเพียงแค่จ้างผู้ช่วยกรรมกรมาช่วยนะ
แม่น แม่นแล้วก็หลักๆก็จะซื้อวัตถุดิบทุกคนเออวัตถุดิบซื้อวัตถุมาเฮ็ดเฮือนวัตถุดิบมันเป็นอาหารเนาะ
อือฮึ ซื้อ ซื้อ ซื้ออุปกรณ์
แม่น
วัตถุมาเฮ็ดเฮือนนะนี่ก็เป็นด้านหน้าเบิ่งคือว่าหลังเล็กนะทุกคนเดี๋ยวสร้างเสร็จก็เบิ่งก็คือว่าใหญ่ตอนทำอิฐนะซะเนาะ
เบิ่งให้มันเป็นยากเองทุกคน
ทำอิฐเฮามาก็เบิ่งคือว่าน้อยเด้เนาะแต่แบบเฮามาตลอดก็คือว่าดินคือว่ากว้างอยู่ทุกคนอาจจะสร้างเป็นสองชั้นเดี๋ยวจะเอาแบบมาเบิ่งนะ
แม่นแม่น ตอนนี้หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้เลย
แม่นหน้าบ้านประมาณนี้
เอาก็มาเบิ่งเฮือนมาก่อน
ยังไข่ที่ว่า <laughs> เฮามีตัวนี้ทุกคนอุปกรณ์ช่วยห้องพ่อตานะมรดกของพ่อตาก็คือโมไว้โมปูนโมอ่าหินอย่างต่างๆอ่าที่ว่าเราใช้ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดแห้งไปหลายเลยนะมีอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยนี่ซึ่งว่าเดี๋ยวแบบบานทุกคนเราจะขึ้นมาเบิ่งเลยนะสาม
ปลูกเฮือนนั่นแหละเอาแบบนี้
สอง หนึ่งนี่คือแบบบานของเราปุ๊บนี่
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่ล่ะ
แต่ว่า
คิดไว้ทุกคนวาดไว้ว่าจะเป็นแบบนั้นแต่หากว่าถ้าเบิ่งตัวจริงว่าเวลาเฮ็ดออกมาจะเป็นแบบนั้นหรือบ่หรือว่าจะได้ส่ำนั้นหรือบ่
แม่น แม่นแบบบานของเราก็ประมาณนี้ทุกคนก็คือจะเป็นช่องสั้นอ่ารูปทรงก็ลักษณะนี้เลยแหละนะแต่ว่าการสร้างของเรานี่บ่ฮู้ว่าจะใช้เวลากี่เดือนกี่ปี รอท่าติดตามทุกคนนี่คือแบบที่ว่าเราเลือกนะ
ฮอดปีบ่ได้ได้บ่พิมพ์
แม่นแบบที่เราเลือกแต่ว่าเราก็จะให้มันแล้วไวที่สุดแหละเนาะสาวโสเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเราต้องได้ย้ายด่วนเด้
ชูมาเมี่ยงอ่ะ
นี่คือแบบที่ว่าอยากให้คนคอมเมนต์ว่างามบ่แบบบ้านของเราทุกคนถึงมันจะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่ว่าเราจะเฮ็ดแบบให้สวยงามนะทุกคน
กินบ่ได้อันนี้
ชูมาเมี่ยงเนาะ
มักกิน
นี่
แม่
ก็โตเร็วมาหนึ่งก็มากิน
ตัวนี้ก็เป็นอีกตึมเจ้าหนึงที่ว่าเขายังบ่ทันได้มาสร้างเด้อทุกคนก็เป็นเพื่อนบ้านกันแหละอยู่ข้างบ้าน
ที่ว่าเขาปลูกมันก็ซื้อนั่นแหละทุกคน
เข้ามาแคมเด้อ เข้ามาเข้ามารถมาถ้าว่ากันเราซื้อเหมือนนี้มันก็จะกวางนะทุกคนกวางไล่เลยแต่ว่าเราต้องได้แบ่งกันอยู่ผู้ใดก็บ่มีดินอยู่เด้
เงินบ่ฮอดบ่พิมพ์
นี่ แม่นเงินบ่ฮอดเด้มามาเบิ่งอุปกรณ์ของเรานี่ทุกคน
มันบอนเขาปลูกไว้ซีเมนต์กับเหล็ก
กระท่อม กระท่อมที่ว่า อืม
ป้าเหล็กทุกคนอยากจะบอกซื้อแพงเหลือเกินทุกคน
เหล็กเส้นมานี่ทุกคน
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไปเซาเศร้าเหือได้บ่พิมพ์
เดี๋ยวผมบอกราคาเด้อเดี๋ยวเราจะบอก อี พี ต่อไปว่าเราหมดงบไปเท่าไหร่ละนี่นี่คือเหล็กเส้นที่ว่าเหล็กอะเหล็กเป็นเหล็กมาจากเมืองไทยแหละทุกคนเหล็กไทยนะคุณภาพดีที่ว่าเราเลือกดีที่สุดเลยแหละก็ที่ว่าหมดไปไล่เส้นเติบนะมึงยุ่งเด้ออุปกรณ์นี่ทุกคนตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่ว่าซื้อมาใหม่ก็มีไม้แป้นนะไม้แป้นแล้วก็ปูนปูนนี่หนึ่งต้นหนึ่งต้นตอนนี้ใส่ไปก็เกือบหมดแล้วทุกคนหนึ่งต้นมีประมาณสามเปายี่สิบเปานะยังตอนยังเหลือประมาณสี่เปาครึ่ง
เราจะมาสรุป แม่น
<laughs> เหลือประมาณแบบนี้อุปกรณ์แบบเป็นคุยังเขาก็ซื้อไม่หมดนะทุกคนประมาณสิบคุ
ตอนนี้ก็เหล็กเส้นน้อยได้บ่พิมพ์ตัวนี้แดงแล้วก็เป็นไม้แป้นนี่เขาก็ซื้อทุกคน
แมนทายละ ทายละ อือฮึ
เพราะมันจะเป็นต้องได้ซื้อนะ
ทั่วหมดไล่ละสำนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เบิ่งแล้วก็ไม้สี่แปดได้ทุกคนไม้สี่แปดนะอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้กับคลิปมื้อนี้ก็แบบเป็นสั้นๆง่ายๆมาอัปเดตบ้านกับการย้ายบ้านของเราให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะก็ถือว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า
อ่าเราจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟัง
เรา เราสร้างซำนี้มันหมดไปซำได้แหละทุกคนกับยุคยุคสองพันยี่สิบสี่กับการสร้างบ้านเนาะ
แม่นแม่
ว่าจะหมดไปซำได้ละก็ถือว่าเติบหนึ่งได้ทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันนะคลิปนี้เรามาอัปเดตแบบบ้านนะเบิ่งก่อน
มาทุกคนบ๊ายบายคุยกันขอบใจกัน
อ่ะให้คุณ ขอบใจก่อน
ขอบใจก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เบิ่งโฆษณาให้คุณแด้แม่
โฆษณาคุณ
ปิดคลิปแล้วทุกคน <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคนขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปได้ทุกคนกับการอัปเดตบ้านของเราว่าตอนนี้เราสร้างไปวัดไส้แล้วก็ตามที่เห็นแหละห้าก็ขึ้นเศร้านะคนกับห้าก็เทเศร้าก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้คนได้เบิ่งเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะทุกคนอ่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเป็นกำลังใจให้เรา support พวกเราแล้วก็กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้พวกเราเด้อทุกคนนะวันนี้บ่าวพิมพ์ซาโซกับน้องแทนคุณก็ต้องขอลาไปก่อนทุกคนขอบพระคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย